ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ทางอินเดียทางตอนใต้นะครับที่รัฐกรณาฏกะนะครับซึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นเมืองมรดกโลก Hampi นะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเรามาศึกษาเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับของฮินดูนะครับ ถามว่าทำไมนะครับถึงต้องมาศึกษาทางตอนใต้นะครับเพราะว่าถ้าใครเคยมาอินเดียเนี่ยจะทราบนะครับว่าทางตอนใต้ของประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ ยังรักษาประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านศาสนาเนี่ยนะครับเขาจะเคร่งครัดมากทีเดียวนะครับไม่มีการผิดเพี้ยนนะครับเหมือนกับทางโซนอื่นๆของประเทศอินเดีย นะครับโดยเฉพาะการสร้างเทวรูปนะครับ เทวรูปด้านหลังของผมเป็นเทวรูปขององค์พระพิฆเนศนะครับการสร้างเทวรูปขององค์พระพิฆเนศนั้นนะครับก็จะมีคัมภีร์หนึ่งนะครับระบุเอาไว้นะครับนั่นคือคัมภีร์ มยมะตัมนะครับในบทที่สามสิบหกได้กล่าวถึงเทวลักษณะขององค์พระพิฆเนศอย่างละเอียดทีเดียว นะครับแล้ว คัมภีร์และบอกอีกว่านะครับว่า หากการสร้างเทวรูปนั้นนะครับผิดเพี้ยนแม้แต่มิลเดียวเนี่ยเทพจะไม่มาสถิต นะครับ ออบอกไว้อย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ หลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะงั้นเทวรูปที่บ้านเราเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนเทวรูปที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่มี พระพิฆเนศอยู่สินะครับจริงๆแล้วการเขียนว่า สร้างผิดเพี้ยนแม้แต่มิลเดียวเนี่ยเทพไม่มาสถิต นะครับเป็นเพราะว่า ความประสงค์นะครับของ บูรณาจารย์นั้นนะครับต้องการให้สร้างแบบถูกเทวลักษณะ นะครับเพราะว่าการสร้างเทวรูปนั้นนะครับมันก็เหมือนกับการสื่อสาร นะครับระหว่างเรากับท่านเหมือนกับมีสถานีนะครับเป็นสถานีสื่อสารระหว่างเรากับท่าน นะครับถ้าเราสร้างไม่ถูกต้องนะครับถ้าจะยกตัวอย่างมันก็เหมือนกับเสาอากาศนั่นแหละ นะครับเสาอากาศระหว่างหนวดกุ้งกับจานดาวเทียมเนี่ยเราคิดว่าอย่างไหนที่จะรับสัญญาณหรือรับพลังงานได้มากที่สุด นะครับก็แน่นอน นะครับจานดาวเทียมนะครับย่อมรับสัญญาณได้มากกว่า แต่ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นจานดาวเทียมก็ดีหนวดกุ้งก็ดีทำหน้าที่เหมือนกันคือส่งและรับสัญญาณ เทวรูปก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ทำหน้าที่เดียวกันนะครับ เป็น สถานีส่งและรับสัญญาณแต่ถ้าเรานะครับมีเทวรูปที่ถูกต้องตามเทวลักษณะที่ระบุไว้มันก็เหมือนกับเรามีจานดาวเทียมนั่นแหละ สัญญาณจะคมชัดกว่าใช่ไหมครับคมชัดกว่าพวกหนวดกุ้งเยอะแยะเลยทีเดียว นะครับงั้นการก่อสร้างในประเทศอินเดียนั้นการสร้างเทวรูปนะครับอินเดียโดยเฉพาะอินเดียทางตอนใต้ถ้าเราจะไปวัดไหนก็แล้วแต่เราจะพบเทวรูปขององค์พระพิฆเนศเนี่ยลักษณะที่คล้ายกันหมดเลย นะครับเพราะว่าเขาทำตามที่คัมภีร์ระบุไว้ นะครับจะไม่มีผิดเพี้ยนนะครับหรือมีก็น้อยนะครับแต่ถ้าเราผิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเพี้ยนไปนะครับสัญญาณอาจจะขาดหายหรือสัญญาณไม่ชัดเจน นะครับดังนั้นคนที่ รักเคารพนะครับศรัทธาในเทวรูป ไม่เฉพาะแต่องค์พระพิฆเนศนะครับ เทวรูปองค์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นองค์พระวิษณุองค์พระศิวะหรือองค์ศักติต่างๆก็จะมีเทวลักษณะนะครับที่ระบุไว้ในคัมภีร์นะครับอย่างชัดเจนนะครับว่ามีสัดส่วนเท่าใดนะครับ ลักษณะนั่งหรือยืนเป็นยังไงนะครับจะต้องมีลักษณะที่ บ่งบอกไว้เลยนะฮะตามคัมภีร์ เรามาดูนะครับเทวรูปขององค์พระคเนศด้านหลังนี้ นะครับมีชื่อว่าศศิเสวีการูนะครับนะฮะ พระคเนศองค์นี้นั้น นะครับอยู่บนเนินเขานะครับ ที่เมือง Hampi นะครับหน้าตลาดนะครับ ค้าเครื่องเทศนะครับ ตามประวัตินั้นนะครับได้กล่าวว่าพระคเนศองค์นี้นะครับถูกสร้างขึ้นโดยพ่อค้านะครับขายเครื่องเทศ นะครับ เอ่อเขาได้ค้าขายที่เมืองนี้นะครับจน มีเงินทองมากมายนะครับร่ำรวยมหาศาลจากการทำการค้าเครื่องเทศ นะครับเขาก็เลยแกะสลักพระคเนศนะครับจากหินเพียงก้อนเดียว มีความสูงสองเมตรสี่สิบ นะครับสูงมากนะครับแล้วก็มีลักษณะ ที่งดงามตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์ นะครับทุกประการ นะครับดังนั้นพระคเนศองค์นี้นะครับจึงได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นพระคเนศที่มีเทวลักษณะที่ถูกต้องนะฮะตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์แล้วก็สวยที่สุด นะครับ ลักษณะของพระคเนศองค์นี้ถ้าจะดูทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับพระคเนศองค์อื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าเราเดินนะครับไปดูทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปด้านหลังนะครับไปดูว่าลักษณะของพระองค์นั้นนะครับผิดแผกแตกต่างนะครับจากพระคเนศองค์อื่นๆยังไงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของเมือง Hampi นะครับรอบๆเราจะเห็นนะครับอันนี้อยู่บนเนินเขาเลยนะครับ เนินเขา นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็กำลังใกล้อัสดง เทวรูปองค์นี้นะครับ มีการจารึกนะครับประวัติการสร้างอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นะครับเพราะว่ามันก็ลบเลือนมานะครับเป็นเวลาห้าร้อยกว่าปีแล้ว นะครับจากการสร้างครั้งแรกนะครับ อันนี้บนเนินเขานะครับเป็นหินแกรนิตทั้งหมดเลยนะครับ มีลักษณะที่สวยงาม นะครับมีใบหูที่กว้างใหญ่เพื่อไว้สดับรับฟังคำสรรเสริญจากผู้เลื่อมใส นะครับ มีดวงพระเนตรและพระพักตร์เปลี่ยนไปด้วยคุณงามความดี มีงวงอันอ่อนโค้งและงดงามนะครับมีพระวรกายเป็นสองลอน นะครับมีพญานาคเป็นสร้อยสังวาล นะครับมีสี่พระกร ทรงเทพสัตตาอันน่าเกรงขาม นะครับ ทรงประทับอยู่บนปัทมอาสน์นะครับ เรามาดูด้านหลัง นะครับ ขององค์เทวรูปนี้นะครับว่า ถ้าเราดูจริงๆแล้วนะครับอาจจะเหมือนกับเทวรูปทั่วๆไป นะครับหากจะได้พิจารณาลึกซึ้งลงไปนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ด้านหลังของพระองค์นั้นนะครับมีเทวรูปอีกองค์หนึ่งซ้อนอยู่ นะครับ เป็นลักษณะของเทวสตรี นะครับ นั่นก็คือพระแม่อุมากำลังสวมกอด นะครับพระคเนศองค์นี้จึงได้มีนามอีกนามหนึ่งว่า โกรีกเนศนะครับโกรีก็คือชื่อของพระแม่อุมานั่นเอง นะครับความหมายก็คือ ผู้ชายนั้นนะครับจะสำเร็จได้หรือสำเร็จได้ ก็จะต้องมีผู้หญิงนั้น support อยู่ข้างหลัง ครับหยินหยางสองพลังอยู่ด้วยกัน นะครับถือว่าเป็นนัยยะแล้วก็เป็นเทวรูปที่ มีคตินะครับแฝงเอาไว้นะครับ เป็นเทวรูปที่ครบและสมบูรณ์นะครับทั้งสองพลังด้วยกันเพราะว่าพระพิฆเนศนั้นก็เป็นศักติหรือเป็นพลังที่ออกจากพระอุมาการบูชาพระพิฆเนศโดยขาดพระอุมานะครับก็ถือว่าไม่สมบูรณ์ดังนั้นองค์นี้เราสามารถบูชาได้ทั้งพระพิฆเนศและพระแม่อุมาในคราวเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะครับแล้วก็อยากจะให้นะครับทุกๆท่าน นะครับได้ร่วมอธิษฐานจิตนะครับขอพร นะครับผ่านเทวรูปองค์นี้นะครับซึ่งเป็นรูปที่ถูกเทวรักษาที่สุดนะครับใครก็ตามนะครับที่เราได้ขอพร หน้าพระพักตร์ของพระองค์แล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเราได้คุยกับท่านโดยตรง นะครับเพราะว่า เป็นสถานีที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ถูกต้องนะครับเหมือนกับจานดาวเทียมยิงตรงเลยทีเดียว นะครับ มีอะไรปิดบัง เดี๋ยวเรามาอธิษฐานขอพรนะครับ ในด้านหน้านะครับหน้า นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านนะครับได้มาร่วมกัน ครับขอพร ต่อองค์พระพิฆเนศนะครับในวันนี้ นะครับพร้อมๆกันผ่านทางเพจนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้รับพรจากพระองค์นะครับไม่ว่าประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ก็ขอองค์พระคเนศได้รับทราบนะครับแล้วก็ประทานพรนั้นนะครับให้สำเร็จสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ก็พาปูไป